สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัดเนาะเสียงผู้ศิลป์เนาะอาจารย์เนาะ
เสียงกสินเสียงกสิน
ซื้อวงเขาโอ้เสียงกสินโอ้ย
วงเสียงกสิน
มื้อนี้นักร้องดังครับ อาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัยครับเพิ่นมาเยี่ยม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาฮอดสำนักงานเลยครับ
เพิ่นมาเยี่ยมวง
อ๋ออันนี้เป็นวิดีโอเนาะครับเนาะ
ครับมาฮอดสำนัก ครับผม
ครับก็ดีใจครับดีใจพี่น้อง
มื้อนี้ก็ ครับ
ผมรุ่งฟ้ากุลาชัยพร้อมกับคมเพชรจันทร์พูน ด้วยความหักความแพงคนที่เคยร่วมงานกันกับอาจารย์ตั๊กเนี่ยนะครับ
สร้างคุณแผน
คุณสร้างคุณแผนเพิ่นเป็นคนตีกลองให้
ครับผม
ขายปันเทน้ำเททาเนาะครับ
แต่ก่อนอยู่นำกันเนาะอาจารย์เนาะอ๋ออยู่นำกัน
อยู่น้ำกันครับอยู่น้ำกันนะ
อยู่ห้องอัดนำกัน
มาโดน
แม่นครับนอนน้ำกันเล่นน้ำ
เนี่ยนะครับ
ทำงานใน
กันกินน้ำกัน
ครับ
แต่ก่อนนี่ครับอยู่ห้องอัดโลตา
มันวนมาแล้วมันวนมาหามันวนกลับมาหากันแล้วครับตอนนี้
ครับ มันวนกลับมา ครับมาที่นี่ก็เลยสิ ได้มาคุยกันนะครับว่าสิร่วมงานกันในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมเนาะจ้ะเนาะเฮาสิล่ำเป็นแบบ
ครับผม
เป็นวงมินิก็บ่ถึงกับน้อยแล้วแต่เจ้าภาพ แต่ว่าสิบ่เฮ็ดวงใหญ่คือแต่กี้200-300ชีวิต
ครับครับผม
สิอยู่ประมาณจัก50กว่าชีวิตนี่
ครับ
ตามที่เจ้าภาพเพิ่นมี ใจใส่ศรัทธาเนาะ ตามแรงของ เงิน
สะดวกสะดวกเนาะ
ของ ครับเอาง่ายๆครับ
ยุคเศรษฐกิจจังที่เนาะ
ครับ
เศรษฐกิจจังซี่
ราคา แบบสบายสบาย
แต่ว่าการเล่นบ่ต้องห่วง
ก็ครับ
ครับเต็มที่
ให้สุดยอดเลย
รับประกันรับประกัน
ล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทานตอนขุนแผนขาวกุมารทองตอนขุนแผนล่าเมียไปรบ นอกจากนั้นแล้วเฮาสิเกิดเล่นคอนเสิร์ตไปนำโดยพระเอกกับมีทั้งคมเพชรจันทร์พูน ต้นอ้อรัตนาดาเหลา ขุนแผนก็สิแม่นตัวเธอนี่คือเก่านั่นล่ะ
<laughs> ยังรอคือเก่าอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โอเคครับ
<laughs> แต่พลังเสียงคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
เตรียมรับชมผลงาน
แน่นอนครับ
ครับ วง
ครับบ่ผิดหวังครับ
วง วงเฮาวงซื้อวงใหม่เนาะอาจารย์เนาะเสียงกสิน
ครับ
เสียง
ครับ
อันนี้คือ
กระทิน
ครับ
ทีมงานของนักดนตรี
มาเยี่ยมเสียงกสิน
นักดนตรี
เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นคือ
ครับทีมงานนักดนตรี
แต่วงของ
ครับ
ครับ
แมน
ของผมนี่ เกี่ยวกับหมอลำพาเพลิน
ครับ
หมอลำ
นำโดยรุ่งฟ้ากุลาชัย
อ๋อครับฝากครับฝากแฟนเพลง
โอ้หมอลำพาเพลิน
หมอลำพาเพลินนี่ละเอาง่ายๆ
ไว้ได้นะครับ ครับครับ
นะครับ
ครับ
ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากเจ้าภาพเจ้างานไว้ตัวแม่นบ่จ้ะ
มียังครับมียัง
มีเท่าใดราคาเท่าใดก็ว่ากันไปสิยาก
อ๋อนะครับบ่ยากเนาะครับเนาะ
นั่นแหละครับบ่ยากครับ
ถ่ายทำมิวสิกวันที่ 15
ไป ไปได้ทุกงาน
บอกข่าวนะครับ
ครับแจ้งข่าวครับ
บอกข่าวพี่น้องนำก็คือวันที่15บริเวณบ้านของอาจารย์ตัดนี่แหละครับ
บ้านกุดว่า
บ้านกุดว่านี่ครับ
ถ่ายทำมิวสิก
เฮาสิถ่ายทำมิวสิกนะครับ
คอนเสิร์ต เต็มวง
เป็นเต็มวงครับนะฮะ ลำเป็นเรื่องขุนช้างขุนแผนให้พี่น้องได้เบิ่งกันมีทั้งตลกทั้งตัวแน่นอนอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผม
ไผว่างไผว่างก็แวะมา
ดารานักแสดงกันมากันเต็มกันเลย มาครับมาครับ
ไผว่างแวะมา
มาเบิ่งครับ
นะครับ ว่างๆก็พากันแวะมาเบิ่งนะครับ
แม่นครับ
วันที่
5 พฤศจิกายน
15ครับ
15นะครับ
กับบ่กี่มื้อนี่ครับ10กว่ามื้อนี่แหละครับ
อ๋อครับไกลฮอดเนาะอาจารย์
ครับผม
ยามมื้อแลงหรือยามมื้อเว้นอาจารย์
ยังไม่แรกครับนี่ซ้ำนี่ก็เริ่มสิอันนี้แหละครับตอนนี้ครับ
ยามมื้อแลงเนาะ ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อโอเคครับผม
เฮาสิมีแดนเซอร์มี ตลกมีนักร้องนักแสดงกันนะครับ
ครับผมครับผม
เล่นให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเป็นการถ่ายทำ
ครับ ครับ
เพื่อไปเผยแพร่ นะครับ
ครับผม
เผยแพร่ให้พี่น้องได้ชมกันทั่วโลก
ครับผม
ว่าเฮาเล่นกันจังใด
ครับผม
นั่นแหละครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนี่ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัว
ครับ ครับผม
นะครับ นะครับก็ฝากไว้เนาะ
ครับผมครับ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
พี่น้องผมอาจารย์วัดก็ฝากเนาะครับเนาะวงดนตรีน้องใหม่คือกันครับเสียงกสินครับกับ
เพลิน หมอลำพาเพลินอาจารย์รุ่งฟ้า
อาจารย์
ครับ
กุลาชัย
หมอลำพาเพลินของอาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัยครับ
ครับ เอาร่วมกันครับ
เดี๋ยวผมสิฝากช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับผู้ใดอยากได้
อาจารย์นนทรี
พี่
ออกการออกงานก็ติดต่อมา
ขอบคุณนะครับคุณนะ
เอามาทางพี่ทางพี่ทางพี่ก็มีบาดเนี่ย <laughs> อาจารย์แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับโอ้
ครับ
อันนี้ไลฟ์สดบ่เนี่ย
ครับบ่อัดวิดีโออาจารย์
ไลฟ์สดบ่โอ้
วิดีโอครับ
อ่านวิดีโอไว้เนาะเอือบเกลือนี่เด้อเอือบเกลือนะ
ครับ อันนี้ก็คือกัน <laughs> อะไรครับทางนี้ก็มา
ผมก็เป็นจัดพูนครับมื้อนี้มีโอกาสมากับอาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัยครับบ้านกุดหวานมา
อาจารย์พูดมานำกัน
รู้สึกว่าสิผ่านบ่อยไปล่ำไปไปมาๆครับ
ครับ
มื้อนี้มาติดต่อทางอาจารย์ตักเพิ่นโอ้ได้ดีใจครับเพิ่นโดนมาเห็นน้องนึงเพิ่นโดนมาเห็นบ้านกุดหวานเลยได้มานั่งหม้องนี้แล้วก็เห็นอาจารย์ที่เคยตีให้ล่ำแต่สมัยอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยสมัยอยู่ห้องอาหาร
ครับ โดนโดน
คือเห็นอดีต
โดนโดนพอกันเนาะ
นะครับเดี๋ยวจะมีอย่างที่อาจารย์ลุงบอกกล่าวเราถึงแหละครับ
ครับผม
เดี๋ยวบ่กี่มื้อนี่แหละ
ครับได้อาจารย์
ก็ค่อยติดตามผลงานครับ
ครับได้
ล่ำซิ่งสู้ขุนสร้างขุนแผนผมได้รับหน้าที่เป็นขุนแผนเอ้ยขุนสร้างครับ
ครับผม
เป็นหอขุนสร้างเป็นหอกุมารเป็นหอผีไพ่ไปเบิด
ครับเป็นซุแนวเนาะอาจารย์เนาะ <laughs>
เป็นสุแนวหมองนี้มันบวนครับเจ้าสิเฮ็ดดีได้ส่ำใดก็สิลองเบิ่งคอยติดตามให้แรงใจเด้อครับพี่น้องทุกท่านครับ
ครับผมก็ฝากอาจารย์เพิ่นไว้ได้อครับเนาะ
เดี๋ยวสิตัวอย่างให้ฟังก็ได้เด้อล่ะสั้นๆสิล่ำซื่อๆว้ายคำนางคำนาง
<laughs> โอ้คืออาจารย์ <laughs> โอ้สวัสดีครับขอบคุณครับผมครับครับเอาสุดท้ายเดี๋ยวไปเสวนาครับเพิ่นก็
สวัสดีครั บ
สุดท้ายผมก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อครับ